สวัสดีครับ ผมสมชายเพชรเพ่งเจ้าของร้านโดนใจน้องกุ้งเกาะพะงันครับขอขอบคุณไปทางบริษัทบิ๊กซีนะครับที่เปิดโอกาสให้ผมได้ มีวันนี้นะครับ แล้วก็ตลอดถึง อดีตผู้จัดการนะครับ ผู้จัดการบิ๊กซีสาขาน้องๆนะครับ ที่เห็นความสำคัญของร้านนะครับ เข้ามาติดต่อเข้ามาแนะนำโครงการนะครับ ซึ่งผมก็ตัดสินใจรับนะครับ มาถึงวันนี้นะครับ ก็อยากจะใช้คำว่าเชิญชวนนะครับ เชิญชวนทุกท่านที่ประกอบอาชีพนี้อยู่แล้ว หรือท่านที่มีความสนใจนะครับ ตัดสินใจได้เลยครับ ผมกล้ายืนยันว่าสำหรับผมนะครับ ตัวผมเองเนี่ยทำแล้วดีขึ้นดีขึ้นจริงนะครับ ร้านผมเปิดมาครบปีเมื่อ 3 ธันวา 63 65 นะครับขออภัย 65 นี้ที่ผ่านมานะครับ ก็ยอดดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปัจจุบันนี้ร้านผม ขยายเป็นไซส์ M แล้วนะครับ แล้วก็ ต่อสัญญาเป็น 5 ปี จากเดิมนี่สัญญา 3 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มั่นใจว่าดีขึ้น ผมคงไม่กล้าตัดสินใจนะครับ อันนี้คงจะพอเป็นเครื่องยืนยันได้นะครับ ก็วันนี้ก็คงจะขอเชิญชวนนะครับ ใช้คำว่าเชิญชวนเลยชักชวนเลยนะครับท้ายนี้ก็คงไม่มีอะไรนะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกคนทุกท่านนะครับ ตลอดถึง ท่านเจ้าของโครงการน้องๆบิ๊กซีทุกคนนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไปครับ